จ้ะ
มาค่ะพี่อาร์ตค่ะมารับรางวัลค่ะวันนี้
จ้ะ มารับรางวัลฮะวันนี้ก็ไม่ได้มาขายหมูกรอบนะครับมารับรางวัล ครับ
เป็นไงบ้างคะกับนักแสดงนำชายค่ะ
ก็ จริงๆตอนอ่านบทก็คิดว่ามันน่าจะได้สักรางวัลหนึ่งแหละเพราะว่าเราอ่านบทแล้วมันสนุกมากเราตัวเราเราอ่านบทก็ไม่ค่อยพลาดนะถ้าเกิดสมมติว่าอ่านบทแล้วแล้ว เกิดว่ามันแบบวางบทไม่ลงอ่ะก็จะไม่ค่อยพลาดรางวัลสักเท่าไหร่ส่วนส่วนใหญ่นะแต่เรื่องนี้ก็ก็ดีใจฮะดีใจที่จริงๆห่างวงการประมาณปีนึงแล้ว ครับก็ได้กลับมารับรางวัลนำชายก็ดีเหมือนกันยืนยันนะฮะว่าผมเป็นพระเอกไม่ใช่พระรองนะจ๊ะ
<laughs> ต่อให้ผ่านมาเท่าไหร่พี่
ฮะ
พี่อาร์ตก็ยังคงได้รับรางวัลนักแสดงนำอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะพี่พี่อาร์ตยังถูกมองเห็นอยู่เสมอ
ครับ ก็ก็ ใช่ครับก็ต้องขอบคุณคณะกรรมการนะฮะที่ยังคิดถึงคิดถึงดาราเจนเจนเราเจนเราเพราะว่าตอนนี้ดาราหน้าใหม่เยอะครับแล้วก็น้องๆมีความสามารถกันเยอะเราก็แบบเฮ้ยเราจะเบียดเราจะไปเบียดน้องๆได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้น้องๆค่อนข้างมีความสามารถแล้วก็ร้องเต้นได้หมดทุกอย่างเลยเรายังแบบเอ้ยการแสดงได้นะร้องก็พอได้แต่เต้นยังไปสู้น้องเขาไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วน้องๆเดี๋ยวนี้เขาเขาเก่งค่อนข้างเก่งในทุกๆทางเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะไปได้ได้ไหมวะถ้าไม่ได้ก็โอเคแต่เออพอดีจังหวะได้ก็ขอบคุณครับ
สิ่งที่พี่อาร์ตยึดถือเสมอในฐานะนักแสดงนะทำให้ทุกวันนี้ยังคงได้รับการยอมรับอยู่
ครับ ครับ
คือเรื่องอะไรครับพี่
ถ้า เอาเรื่องหลักของการเป็นนักแสดงตรงเวลาฮะตรงเวลาไม่เกี่ยงบท ไม่ว่าให้ทำอะไรก็ต้องทำอันนั้นคือหน้าที่นักแสดงที่ดีไม่ว่าจะดังแค่ไหนก็แล้วแต่ให้เราย้อนกลับไปวันแรกครับว่า ตอนเราเข้าวงการเราเป็นยังไงเราเคยมาตรงเวลาแบบไหน ในวันที่เราดังที่สุดเราก็ควรจะตรงเวลาแบบนั้น
อืมมันเป็นสิ่งที่สำคัญในในในคนทำอาชีพนี้มากๆเลยเหมือนกัน
เราไม่ใช่ทีมงานครับเราต้องบอกอย่างนี้ว่าเราไม่ใช่ทีมงานทีมงานสามารถเปลี่ยนตัวได้
ค่ะ
อาร์ต พศุตม์มีคนเดียว ที่สามารถกรองกองกองไม่สามารถรอใครได้นอกจากนักแสดง เนอะไหมถ้านักแสดงคนหนึ่งมาสายทุกคนก็จะสายหมดเลทอันนั้นอยากให้ทุกคนน้องๆที่เข้ามาใหม่คำนึงถึงอันนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องหลักว่าการตรงเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญมากกับกับกับวงการบันเทิงรวยแล้วยังไม่ยัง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 มีที่เก็บตังค์อีกเยอะนะครับยังเก็บยังยังจ้างได้ฮะ
ต่อเวลาได้ใช่ไหมพี่อาร์ต
ได้ได้ได้ครับยังยังสละเวลาไปไม่ใช่สละเวลาเรายังเป็นนักแสดงอยู่ที่ขายหมูกรอบได้นิดหน่อย
อ๋อเหรอ
ที่ขายหมูกรอบได้นิดหน่อยครับมีมีมีตังค์ในระดับหนึ่งแต่ว่าสามารถหาเพิ่มได้สามารถหาเพิ่มได้เรายังมีเราสามารถซื้อตู้เซฟ
ยังยังเป็น
ตู้ใหม่ได้
อ่า
ตู้เดิมอาจจะเต็มแล้วแต่ตู้ใหม่เราซื้อได้ไม่เป็นไรบ้านมีพื้นที่พอวางยังไงจ้างได้
นักแสดงยังเป็นงานหลักสำหรับเรามองว่ายังไงคะสำหรับพี่นะตอนนี้
ตอน อ่า ถ้าถ้าตอนนี้ณตอนนี้ณตอนนี้หมูกรอบเป็นอาชีพหลักเพราะว่าวงการอย่างที่บอกตอนนี้นักแสดงหลายคนฮะค่อนข้างค่อนข้างมีมี มี active กับการที่แบบงานน้อยลง แล้วก็อยากเราก็อยากมาเป็นพ่อค้าเราด้วยตอนนี้ก็มาทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกอาหารเป็นซอสกะเพราเป็นซอสกระเทียมสำเร็จรูปส่งออกอันนี้กำลังจะส่งออกส่งออก นอกประเทศด้วยครับก็เลยก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้มันเป็นอาชีพอาชีพหลัก แต่ถ้าเกิดอาชีพหลักจะกลับมาเป็นนักแสดงก็ไม่ติดนะฮะยังได้อยู่ยังได้อยู่
พอพอทำไปหลายอย่างมันทำให้เรารู้สึกสนุกยังไงบ้างอ่ะพี่
ครับ นักแสดงนักแสดงมันทำให้เราไม่เป็นตัวตนเรา มันจะทำให้ผมไปเป็นพี่หมื่น ในบทที่ผมได้รับไปเป็นทีรัตที่ที่ช่องช่องแปดรับมอบใหม่แต่ค่ายหมูกรอบมันคือมันคือตัวเรา เราอยากเราอยากไปเป็นคนอื่นบ้างเพราะเราเป็นเป็นเป็นตัวเรามา ปีนี้ก็สี่สิบสามปีแล้วอยากไปเป็นคนอื่นบ้าง เราอยากไปเป็นแบบนักแสดงตัวอื่นบ้างที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่อาร์ตพศุตม์ที่อยู่ในเนี้ยเออนั่นแหละ
คุณชายหมูกรอบเติบโตขึ้นเรื่อยๆมองมองก้าวอนาคตไปถึงขนาดไหนครับพี่อาร์ตตอนนี้
มันเป็น curve ตัว S ธุรกิจนะตอนนี้มันขึ้นอยู่อย่างนี้อยู่อะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะตกเมื่อไหร่แต่เราทำให้ curve ตัว S มันยาวที่สุดเออ curve ตัว S ที่มันมันยาวที่สุดแต่เราก็ไม่รู้เพราะเราเราในในช่วงที่มันขึ้นอะเราเก็บตังค์ไว้ ที่บอกเคยให้สัมภาษณ์ไปว่าเราอยู่เราอยู่ในสมถะของเราในเลเวลที่มันเป็นนักแสดงที่เอ่อ มีตังค์ในระดับหนึ่งอยู่ได้ทั้งชีวิตละเงินที่มีอยู่ตอนนี้อยู่ได้ทั้งชีวิตแบบสมถะนะไม่ได้ไม่ได้ไฮโซนะต้องบอกงี้ก่อนเดี๋ยวคนดราม่าอีกคิดว่าแบบมันรวยขนาดนั้นไม่ได้รวยนะฮะแต่ว่าอยู่ได้ทั้งชีวิตแล้วแต่แบบสมถะที่แบบใช้เงินวันหนึ่งสามารถซื้อของที่อยากได้ได้แล้วเก็บเงินตอนมีทุกคนจะบอกว่าเวลามีเงินทำไมไม่เก็บตอนนี้ผมเก็บแล้วฮะเก็บได้เยอะด้วยเก็บได้ในระดับหนึ่งที่ผมอยู่ได้แล้วแต่ว่าเราก็จะต้องสมถะนะไม่ได้ไฮโซนะ
สิ่งนี้เริ่มต้นตอนขายขายหมูกรอบนี่เหรอพี่พี่พี่อาร์ตที่บอกว่ามี
ครับ
เริ่มเก็บ
เงินเก็บพอได้
ไม่ไม่ไม่เอ่อมันมันมาจากสิบเจ็ดปีที่แล้วสิบเจ็ดปีที่เราทำงานเราเริ่มซื้อบ้านสิบกว่าล้านได้เก็บเงินได้ซื้อรถได้ได้มีทุกอย่างเราก็เริ่มสร้างหนี้
สะสมมาเรื่อยๆค่ะ
แต่พอมันมาปลดหนี้ตอนที่ขายหมูกรอบเนี่ยมาปลดหนี้เกือบหมดแต่จริงๆมันมันไม่ได้บอกปลดหนี้หมดนะเราทำมาทุกอย่างเราเราผ่อนรถมาแล้วตั้ง หกเจ็ดคัน ซื้อบ้านสองหลัง แต่ไอ้ที่มันปลดหนี้แล้วแบบโล่งจริงๆเลยคือเหลือเหลือหนี้ประมาณล้านหนึ่งล้านแปดแสนบาทเองแต่มามาขายหมูกรอบมันปลดหมดเลยแล้วมันก็กลายเป็นว่า
ค่ะ
ทรัพย์สินที่เรามีมันงอกเร็วขึ้นเพราะว่าหนี้เราหมดแล้วนั่นแหละมันไม่ได้บอกว่าวงการก็เป็นเป็นตัวที่ ให้ผมไม่ได้มีหนี้อ่ะ
อืม
ในส่วนหนึ่งในระดับหนึ่งประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ
อืม
ตอนเรามาทำหมูกรอบกลัวกลัวไม่มีเงินใช้อีกยี่สิบปรากฏว่ามัน
ค่ะ
success มากมันมันประสบความสำเร็จมากมันก็เลยกลายเป็นว่า ปลดหนี้ทุกอย่างมีเงินเก็บ เลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างสบายก็โอเคละ
เร็วกว่าที่คิดไหมคะ
เร็วกว่าเยอะครับบ้านต้องผ่อนสามสิบปีผมผ่อนเจ็ดปีเอง
อ๋อเหรอ
ใช่
โอ้โห
แล้วในส่วนของซอสส่งออก
ครับซอสส่งออกก็ตอนนี้กำลังเจาะ กลุ่มอิสลามเพราะเราขอฮาลาลด้วยเราขอฮาลาลที่เป็นแบบส่งออกแล้วก็เราก็ทำให้ง่ายเกี่ยวกับการการ ต่อยอดจากธุรกิจหมูกรอบเราซึ่งซึ่งซึ่งคนก็จะงงว่าเฮ้ยหมูกรอบมีฮาลาลไม่ใช่ฮาลาลไม่ใช่ฮาลาลหมูกรอบเป็นฮาลาลของซอสกะเพราที่ผมทำสำเร็จแล้วอันนี้ก็คิดค้นมาประมาณแปดเดือนกว่าจะออกเสร็จแล้วตอนนี้เสร็จแล้ว
feedback หรือว่ายังไม่ได้
feedback ดีครับ
launch
feedback ดีร้อนแล้วร้อนเรียบร้อยแล้วร้อนเรียบร้อยในรายการพี่หน่วงทอล์กไปดู <laughs> แอบเอาไปให้พี่หนุ่มแต่ว่ายังไม่ได้เปิดตัวเป็นแบบว่าเป็นเป็นงานอีเวนต์แบบนี้กะว่าไม่ทำนะครับตอนนี้จะทำจะทำเป็นออนไลน์ก่อนจะทำเป็นออนไลน์ลุยแล้วก็ได้ตอนนี้ มีไปคุยกับต่างประเทศไว้ประมาณสัก สี่ห้าประเทศละ มีลาวมีลาวมีฮ่องกง มี หลายประเทศอยู่ประมาณ สี่ห้า ประเทศนะครับก็ว่าเป็นเป็นประเทศที่แบบ ซื้อเงินสดอะซื้อเงินสดมาจ้างผลิตมาแล้วก็ซื้อเงินสดกลับไปอะไรเงี้ยแต่เรายังแต่เราต้องเราต้องไปจอยเขาก่อนตอนนี้ติดต่อไปแล้วครับ
เติบโตสวนกระแสเศรษฐกิจ ไหมพี่หรือ
ผมว่าตอนนี้ถามว่าเศรษฐกิจดีไหมดีเอ้ยเศรษฐกิจดีไหมไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่มันอยู่ที่วิธีการทำมากกว่าอย่างอย่างอย่างทุกคนบอกว่าจะจะตีตาเลยว่า เป็นดาราขายของอะไรก็ได้ ไม่เคยเห็นดาราเจ๊งหรอครับ เจ๊งเยอะแยะนะครับ แต่ว่าด้วยความพยายามของเราทุกคนตอนนี้ในในอีเวนต์ใน organize ของการออกออก ออกบูธอาหาร ผมจะเป็นคนที่ยืนทนที่สุดตั้งแต่ร้านเปิดจนร้านปิดนั่นคือเขาอยากมาหาเรา
อืม
แต่เพียงแต่ว่าดาราคนอื่นเขาทำไม่ได้เหมือนเรา
อืม
เพราะผมตกงานอยู่ครับจ้างได้ <laughs> ไม่ใช่ล้อเล่นพูดเล่นพูดเล่นนะฮะก็เรามีเวลาที่จะไปลงทุนในธุรกิจฮะแล้วเขาก็อยากมาหาเราเราก็พยายามทำธุรกิจพัฒนาสิ่งที่มันดีขึ้น
ขออนุญาตเข้าถามเรื่องคดีหน่อยละกันค่ะพี่
จ้ะ เรื่องคดีครับ
ค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่อาร์
ก็ ก็คดีก็ส่งฟ้องเรียบร้อยแล้วฮะแล้วก็ไม่ได้ประกาศชัยชนะในเพจของตัวเองเท่าไหร่ ก็ปล่อยให้เป็นตามคดีของศาลเป็นเขาเรียกอะไร ตามตาม ความเห็นของศาลไม่ต้องมาประกาศหรอกว่าตัวเองชนะแล้วหรืออะไรเงี้ยศาลรับฟ้องก่อนแล้วค่อยว่ากัน นะฮะเหมือนกันครับของผมก็ก็ฟ้องแล้วก็ตอนนี้ก็แค่ถามว่าพระเอกกล้ามโตที่มึงหมายถึงคือใคร
เออ
นั่นแหละแค่นั้นเอง
นอกจากที่เราเห็นใน
เห็นบอกว่ามีเยอะแยะพูดสักชื่อหนึ่งอยากรู้จังเลยครับ
นอกจากที่เราเห็นในโซเชียลจริงๆมันมีการไกล่เกลี่ยกันหลังบ้านเกิดขึ้นบ้างไหมคะ
ไม่ไกล่เกลี่ยเด็ดขาดครับ อืม
อันนี้คือคือความตั้งใจของพี่อาร์ตเลยไม่ไกล
ใช่ครับไม่ไกล่เกลี่ยแล้วก็ฝากบอกด้วยครับว่าผมก็ไม่ไกล่เกลี่ยแล้วคุณก็ไม่ต้องมาไกล่เกลี่ยกับผมด้วยนะ ครับผม
มั่นใจในหลักฐานของตัวเองขนาดไหน
ไม่ไม่ไม่ ไม่ ไม่ confirm ดีกว่าเอาให้เป็นมันเป็นสำนวนในศาลที่ ที่ให้ศาลตัดสินดีกว่าครับเราไม่ได้เป็นศาลที่บอกไม่ว่าคุณจะเป็นทนายหรือคุณจะมาตัดสินในโซเชียลว่าคุณชนะแล้ว ฝันลมๆแล้งๆไปนะฮะก็ให้เขาให้เขาให้เขาพร่ำเพรื่อของเขาไปนะให้เขาพร่ำเพรื่อของเขาไปว่าเขาชนะแล้วคุณชนะแล้วครับในโซเชียลเดี๋ยวรอเรื่องจริง
สิ่งที่เขาเคยโพสต์มาก่อนหน้านี้มันมันปวดใจพี่อาร์ตขนาดไหนเพราะว่าเราก็ขายขายของของเราอยู่ดีๆเหมือนกัน
เรากำลังมาถึงใครไม่รู้นะแต่ตอนนี้ไร้ค่าจ้ะ อือฮะครับ
มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่อยากจะนึกถึงไม่อยากจะเก็บมาใส่ใจเลย
ไม่ไม่ไม่นึกถึงตลอดนึกถึงตลอดเป็นคนไม่อาฆาตแต่จำแม่นจ้ะ
แต่
เป็นคนไม่อาฆาตนะแต่จำแม่น
แต่เราก็กัดไม่ปล่อยเหมือนกัน
ไม่อาฆาต อะไรนะฮะ
เราก็ดูกัดไม่ปล่อย
อ๋อเกิดปีหมาด้วยดิ
เออ
พอดีเกิดปีหมาด้วย
ใครก็บอกว่าอยากเล่นกับอาร์ตพศุตม์ค่ะตอนเนี้ย
ใช่
ก็ก็ไม่รู้ก็ลองก็ได้ครับใครก็ได้ไม่ว่ากันเพราะผมไม่ยุ่งกับใครก่อนใครลองมายุ่งกับผมก่อนก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดูเคสนี้ก็ได้จ้ะไม่เป็นไร
อย่าไปมีเรื่องกับ
อืม จะไปสุดที่ไหนอะพี่อาร์ตจะไปสุดที่ตรงไหนอะกับเรื่องเนี้ย
อะไรนะฮะ ก็สุดซอยทั้งหมดแหละก็เอาแล้วก็ที่บอกไงผมไม่ยอมคุณก็อย่ายอมแล้วกันแค่นั้นแหละรอให้รอให้เป็นหน้าที่ของศาลให้ประทับรับฟ้องก่อนเราค่อยมาอวดว่ากี่กรรมอย่าเพิ่งบอก
อ่า
คุณไม่ใช่ศาล
พี่อาร์ตเรียกเงินไปเท่าไหร่
อะไรนะฮะ
เรียกเงิน
เอ่อสิบสิบถึงห้าสิบล้านวางไปสองวางค่าศาลไปสองแสนผมวางไปสองแสนนะครับ ครับผมไปคิดเอาเองว่าสิบหรือห้าสิบ
กี่คดีครับพี่อาร์ตที่ที่ฟ้องไปทั้งหมดกี่คดี
ครับผม อ๋อไม่ฟ้องเยอะครับหนึ่งถึงสองกรัมเองครับแต่ว่าไม่ได้ฟ้องหลายๆร้อยกรัมแล้วศาลยกฟ้องน่าอาย น่าอาย
<laughs>
น่าอายหนึ่งถึงสองกรัมแบบศาลไม่ยกฟ้องนี่ยังดูไม่น่าอายนะ
อืม
แล้วสี่ห้าร้อยกรัมแล้วศาลยกฟ้องทั้งหมดนี่น่าอายจัดเลยนะ
อืม
อายมากๆนะเอาจริงๆอันนี้ไม่ได้พูดถึงเขานะครับพูดถึงใครก็ไม่รู้มันมีเคยมีในในประวัติศาสตร์ไม่รู้ฟ้องสี่สี่ห้าร้อยกรัมไปแล้วแต่อันนี้ผมไม่มีความรู้แล้วก็ไม่ต้องโพสต์ส่วนด้วยว่าเอ้ยคุณอ๋อผมเป็นคนดีครับผมไม่จำเป็นต้องขึ้นศาลบ่อยๆเป็นคนดีเคยพิมพ์ไปแล้วว่าคนเท่านั้นครับผมที่จะขึ้นศาลบ่อยๆ
อ่า อ่า ทีมอาร์ตเยอะมากเหมือนกันครับทีมอาร์ตเยอะมาก
อะไรนะฮะ ทีมผมไม่เยอะครับแต่ผมไม่ได้บล็อกใครเก่งครับ
อ่า
เออทีมผมไม่ได้เยอะ
อ่า
เยอะ
ทีมผมไม่เยอะแต่ผมไม่เคยบล็อกใคร
แต่คน support พี่อาร์ตเยอะมากไงไปในคอมเมนต์ในโซเชียลเยอะ
เอ้าเหรอฮะเฮ้ยของเขาเยอะกว่า
แล้วหรอ
ของเขาเยอะกว่าเขาใครวะเนี่ย เขาใครวะเนี่ย ผมผมไม่เคยบล็อกใครเอางี้ดีกว่าผมไม่เคยบล็อกใครนอกจากอวตารอวตารจัดๆมาหยาบคายอ่ะไม่รู้จะเถียงกับผีทำไม
อืม
เออนั่นแหละครับแค่นั้นเอง
ทุกวันนี้ได้นอนบ้างไหมคะ
อะไรนะ
ได้นอนบ้างไหมทุกวันนี้
เดี๋ยวจะเปิดให้ดูไหมนอนละแปดเก้าชั่วโมงไม่มีอะไรมากวนสมองผมได้เลยเรื่องนั้นไร้ค่าจริงๆใครไร้ค่าผมลงผมลงลงในโซเชียลตลอดเช้าผมเช้าผมนอนสี่ทุ่ม
อ่า ค่ะ
ผมนอนสี่ห้าทุ่มตื่นเจ็ดโมงไปฟิตเนสถึงสิบโมง
อืม
สิบโมงไปขายของถึงทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งถ้าเสร็จต่อผมไปวิ่งสามโลห้าโลประมาณชั่วโมงหนึ่งผมก็กลับมานอนไม่มีอะไรกวนใจผมเลยครับทุกคนคิดว่าผม
ชีวิตอยู่ตัวปกติ
ทุกคนคิดว่าผมแบบผมนอนไม่หลับแน่เลยฝันไม่ได้ครับไม่มีอะไรกวนผมลบคนคนเป็นหมื่นมาแล้ว
เออ
แค่นี้คนเดียวกระจอก
อาถามถึงเรื่องของการดูแลลูกน้องบ้างพี่อาร์ตหลายคนชื่นชมเหมือนกัน
จ้ะ ครับ ก็น้องๆเหมือนมือขาเราฮะก็ฝากบอกเอ่อสำนักข่าวด้วยนะถ้าเขามาทำ โอ ที ให้เงินเยอะๆนะครับ นะฮะเขามาทำเขาได้เขาก็ต้องใช้เงินทุกคนนะ อุ้ย ล้อเล่นยอกแหมเดี๋ยวฮะประกวดก็อย่างที่บอกครับผมไม่มีเขาผมก็ไม่ทำไม่ไม่สามารถหาเงินได้เดือนละเดือนละเป็นเยอะๆขนาดนี้ ให้ผมมานั่งสับคนเดียวให้ผมมานั่งทอดคนเดียวก็ก็พังพอดีนะครับก็น้องน้องๆในทีมเหมือนแขนขาเรา เราดูแลแขนขาเราดีขนาดไหนอะเป็นเบาหวานเปล่าเป็นหวานเขาต้องตัดทิ้งซะ
อืม
ถ้ามันไม่ดีก็ก็ก็ตัดทิ้งคนไหนดีก็เก็บไว้ให้ค่าตอบแทนเขามีลูกน้องที่ไหนแบบขายวันหนึ่งได้สองร้อยวันนี้ผมหนูอยากขายได้สามร้อยทั้งนั้นเขาเหนื่อยมากมากกว่าวันนี้ขายได้ห้าร้อยอยากขายได้ตันหนึ่งอย่างเงี้ย มีลูกน้องลูกน้องผมนี่แหละครับ
เออตอนนี้
อืม
แล้วเราป้อน mindset เขายังไงให้เขาแบบ
ป้อน mindset ยังไงคุณมีเงินต้องใช้ปะล่ะคุณต้องใช้เงินปะล่ะถ้าคุณต้องใช้เงินคุณก็หาเงินให้เราแล้วเราจะให้เงินคุณเอง แค่นั้นง่ายๆไม่ได้มันคุณก็ที่บอกไงว่าสมมุติวันนี้ผมขายได้ ร้อยโลเหนื่อยแค่ร้อยโลคุณได้คุณได้ค่าแรงเท่านี้แต่ถ้าคุณเหนื่อยเหนื่อยเพิ่มอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อย โลคุณอาจจะได้เพิ่มอีกอีกครึ่งนึงเอาปะล่ะ ถ้าเอาก็ทำซะ เขาเอากันนะ ถ้าเอาก็จบก็ผมก็ได้ผมก็ได้เงินเอาโอเคสมมุติว่ากำไรผม อาทิตย์หนึ่งแสนหนึ่ง สมมุติอะไร พื้นฐานเลยกำไรแสนหนึ่ง ผมเพิ่มให้น้องๆคนละพันสมมุติคนละพันเท่ากับผมเหลือเก้าหมื่นถูกป่ะ
อืม
แต่ผมได้เงินอีกแสนห้า
อืมเพิ่มขึ้น
ผมเสียไปหมื่นเดียวอ่ะเท่ากับผมได้กำไรอีกสี่หมื่นถูกป่ะ
อืม
นั่นแหละข้อข้อของผมแฟร์ๆฮะผมก็ทำงานให้ผมเยอะผมก็ผมก็ให้เงินเขาเยอะก็แค่นั้นเอง
มีลูกน้องกี่คนพี่อาร์ตตอนนี้
ยี่สิบครับ
อ่า
ยี่สิบคนครับ
น่าจะมีหลายคนสมัครเพิ่มขอขอสมัครเข้าไปอยู่ในทีมเยอะเหมือนกัน
ได้ ใช่ได้มากสุดตอนนี้ก็เจ็ดวันสี่พันห้า
อ๋อ
เจ็ดวันสี่พันห้าทุกคนนะสิบกว่าคนคิดดูเป็นเงินเท่าไหร่ไปคิดเอาเองว่าผมกำไรเท่าไหร่
ทุกวันนี้หลายๆคนน่าจะลำบากกับการใช้ชีวิตเหมือนกัน
ใช่ครับ
ในคนทำคนทำงานอะไรอย่างเงี้ยพี่อาร์ตมองเห็นถึงความสำคัญของเขายังไงบ้างเพราะว่าทุกวันนี้มันก็ของก็แพงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ที่บอกผมอยากอวดที่ผมลงอ่ะผมไม่ได้อยากอวดชีวิตผมเลยนะผมไม่ได้อยากอวดชีวิตผมเลยนะผมอยากอวดชีวิตลูกน้องผมชีวิตน้องๆผมว่าเขามีชีวิตดีที่อยู่กับผมใครที่ออกไปจากผมไปหาให้ดีเท่าผมนั่นแหละคือสิ่งที่ผมอยากบอก
อืมแจกเงิน
ไม่ได้แจกเงินอย่างเดียวครับสมมุติว่าคนนี้อ่ะสมมุติว่าคุณไปอยู่บริษัทไหนก็ได้แล้วแต่ค่าแรงห้าร้อยค่าแรงห้าร้อย
ค่ะ
กินอยู่กับใครกินเองป่ะ
กินเอง
นอนอ่ะ
นอนเอง
อยู่กับผมค่าแรงมากกว่าเท่าตัวกินสามมื้ออยู่กับผมนอนอยู่กับผมอ่ะ
ตังเก็บเลยห้าร้อย
ใช่เก็บไปเลยครับค่าแรงมากกว่าห้าร้อยด้วย
เออ
แล้วทำไมเราแล้วทำไมพี่ถึงทำได้ไงคือเราเราก็กิน
ทำไมพี่เนี่ยก็ที่บอกฮะเลี้ยงดูเขาดีอ่ะเขาก็ทำให้เราดีแต่ถ้าใครไม่ดีก็ต้องตัดทิ้งก็แค่นั้นเอง
อืม อ่า
ใช่เยอะมากเยอะมากเยอะแต่ว่าผมไม่ไม่ไม่ได้แบบว่าณวันแรกที่เข้ามาทำอ่ะเขาจะบอกว่าเขาทำได้ผมก็ให้ลองมาทำไม่เห็นทำได้ทำได้เลยนั่นแหละคือสิ่งที่เขาบอกว่าเขาอดทนพอก็ก็แล้วแต่ถ้าอยากอดทนพอก็ก็ลองมาสมัครดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
งานเรางานที่นี่หนักไหมอ่ะ
ถ้าร้านอื่นเข้างานแปดโมงเลิกสามทุ่มงานผมเข้างานเก้าโมงเลิกหกโมงเย็นน่ะหนักไหมเออแต่ว่าต้องใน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 ชั่วโมงนั้นต้องทำเต็มที่นะ
อ่า
ต้องทำเต็มที่นะและทุกคนมาอ่านเลิกสมมุติว่าวันนี้ผมตั้งเป้าไว้ห้าร้อยโลหมดห้าร้อยโลผมเลิกเลย
อืม
ไม่มีการเอ้ยอุ้ยเหลือเวลาอีกสามชั่วโมงว่ะเอ้ยขายต่อไม่วันนี้ตั้งไว้แค่นี้ก็แค่นี้ทุกคนได้ตังค์แล้วจบ
หลายๆธุรกิจมันจะมองว่าเหมือนครอบครัวเดียวกันพี่อาร์มมองแบบนั้นไหมอะ
นั่นแหละครับคือครอบครัวเดียวกันเราอยากผมจะพูดผมจะพูดให้น้องๆในเนี่ยผมผมผมเขียนไว้เลยที่ผมให้ทุกวันนี้ผมอยากให้ชีวิตคนอื่นทุกทุกชีวิตที่อยู่กับผมยี่สิบคนอ่ะ
ค่ะ
ดีขึ้น
ค่ะ
ไม่ได้อยากให้เอาตังค์ที่ผมให้ไปกินเหล้ากินเบียร์ไปเล่นพนันไม่ผมอยากให้ทุกคนเก็บเงินผมสอนแม้กระทั่งเก็บเงินน่ะ
อืม
สมมุติวันนี้อาทิตย์นี้อ่ะสมมุติว่าผมให้อาทิตย์ละพันไอ้คนละพันคนละพันต่อวันเจ็ดวันเขาจะได้เจ็ดพันถูกป่ะ ผมบอกคุณใช้ห้าพันได้ไหมต่ออาทิตย์อีก สองพัน เก็บมาเก็บมาอยู่ที่ผมและสิ้นปีค่อยมาถอนออกไปผมสอนกระทั่งแบบนี้ใครจะทำก็ทำไม่ทำก็ไม่เป็นไร
ออมให้ด้วย
ออมให้ด้วยเอาฝากที่ผมไม่ต้องฝากธนาคารด้วย
อ่า
อืมอยากผ่อนทองก็บางคนก็มีผ่อนทองก็มี
หรอ
ผ่อนทองก็มีทำผ่อนทองแท้นะไม่ได้ทองปลอมนะไปซื้อทองเอาเองครับแล้วก็อยากผ่อนก็ผ่อนมาอยากผ่อนก็ผ่อนมา
คือเราเป็นให้ทุกอย่างเลย คือหมายถึงว่าเราให้ตังค์เขาไปซื้อทองก่อนแล้ว
อ่า
ไม่ผมก็วันนี้หนูหนูอยากได้
มาผ่อนกับเรา
เก็บไว้
อยากเออหนูอยากหนูอยากใส่ทองแต่ก็จะไปให้ไม่เยอะให้แบบครึ่งครึ่งครึ่ง
อ่า
ห้าสิบสตางค์อ่ะห้าสิบสตางค์แล้วก็เลิกอ่ะพอห้าสิบสตางค์ได้ใช่ป่ะผมก็จะเริ่มให้บาทหนึ่ง มันก็จะประมาณแบบสี่หมื่นห้าหมื่นอะไรประมาณเนี้ยเพราะเพราะผมจะซื้อซื้อให้น้องเห็น ตัวผมจะซื้อเยอะผมซื้อที่หลายบาทผมซื้อที่หลายบาทเก็บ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 อะไรเงี้ยเขาก็จะเห็นว่าผมมาได้กำไร ผมได้กำผมได้กำไรทองเป็นล้านแล้ว ได้ได้หลายล้านแล้วเออผมก็แบบผมก็เก็บเขาก็เห็นเขาก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมเขาเรียกเขาเรียกผมบอสบอสทำได้ทำไมเขาจะทำไม่ได้เอากำไรหลักพันเขาซื้อตอนนี้มันมันมีคนหนึ่งซื้อไปประมาณสี่บาท ตั้งแต่ทำงานกับผมมาสองซื้อไปสี่บาทแล้วนะ เขากำไร น่าจะมีสี่ห้าหมื่นแล้วอะ เออเขาก็เห็นเอ้ยมันมันได้เว้ยเขาก็ใส่ที่คอเก็บเป็นของอะไรเงี้ยนั่นแหละคือสิ่งที่ผมสอนน้องๆขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ